เฮ้ยทุกคนแล้วขึ้นรถเดี๋ยวมันดึก ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแล้วแล้วโอ้ให้กูรอ ไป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 
เติ้ล มึงเรียกแบบนี้ได้ยังไง
ทำไมวะ
มึงเรียกแบบนี้เดี๋ยวผีก็ตามมาหรอก
เหรอวะ
มึงเรียกชื่อด้วยดิ
เออ
เอาใหม่
เอางั้น
เรียกใหม่เลย
ทุกคนลงจากรถไปก่อน
โอเค เคลียร์นะเคลียร์นะเคลียร์นะลงนะ
ก้าวแก้ม ขึ้นรถเร็วจะไปแล้ว
แบบนี้ได้แบบนี้ได้มึง
อย่างนี้สิวะเพื่อนรัก เนี่ย
โอเคอันนี้ไปได้หรือยังเนี่ย
ยังวะ
ทำไมอ่ะ
กูว่าเกิน
มันจะเกินได้ไงวะฮะกูก็เรียกแค่แก้มกับก้าว
มึงก็ลองถามพี่เขาดูดิ
มึงหมายถึงพี่ไหนวะ ผมไม่ได้เรียกพี่ขึ้นมานะครับพี่
คุณพี่ผีผู้ชายครับพี่ชื่ออะไรครับ
ก้าว
แล้วพี่ผีผู้หญิงล่ะครับ
ชื่อแก้ว
ชื่อเดียวกับกู
ชัดเจนเลย ชัดเจนเลย
เอาไงดีมึง
เป็นงี้เอาไงดีวะไอ้ก้าว
เคลียร์รถใหม่อีกรอบมึงคราวนี้มึงเรียกชื่อจริงเลย
ได้
ไม่ผิดตัวแน่นอน
ได้
ชัดๆนะมึง
เอาไปนะทุกคนทั้งแก้มและก้าว ลงจากรถไปให้หมดเลย สุพิศรา จิรายุ มาขึ้นรถ
เอ๊ะ
โอเค
เห็นไหมโอเคแล้วเพื่อนรอด
โอเคนะคราวนี้กูไปได้แล้วใช่ไหม
ไอ้ต้น
ฮะ
อย่าพึ่งมึง
โอ๊ยอะไรของมึงอีกวะ มาไงเนี่ย
อย่าบอกนะ ว่าคนนี้ชื่อสุพิศลาและคนนี้ชื่อจิรายุ เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อมา
อีกคนนึงอ่ะ ชื่อมา
ไอ้เติ้ลมึงเรียกเขายังไงนะเมื่อกี้
สุพิศลาจิรายุมาขึ้นรถโอ้ย สมัยเป็นคนตอนสอบมึงคงสบายมากนะ มึงเขียนชื่อสั้นมากมา
กูไม่ต้องเอาใหม่แล้วล่ะ
ทำไม
มึงขับกลับคนเดียวกูกลับรถเมล์ดีกว่า
เฮ้ย
กูไปก่อน
อย่าทิ้งกู เฮ้ย
กูไปก่อนนะมึง
อย่าทิ้งกู อย่าทิ้งกู อย่าทิ้ง มึงไม่รู้สินะว่าจริงๆแล้วอ่ะครอบครัวกูเป็นหมอผีเก่า มึงจะซ่ากับกูเหรอ มึงเจออิติปิโสสเปนอิติปิโสริโกระโตนะ อารกาติเตโตโน